ตัดบัญชีเพื่อจัดทำ งบการเงินรวม ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าจะมีการตัดบัญชี การขายสินค้าระหว่างกัน นะครับ 72,000 เดบิตขายเครดิตต้นทุนขาย นั้นส่วนหนึ่งนะครับ 2 ตัดบัญชีลูกหนี้การค้า เดบิตเจ้าหนี้การค้าเครดิต ลูกหนี้การค้าอันนี้ที่ค้าง และ 3 รับรู้กำไรในสินค้าคงเหลือต้นงวดเดบิตกำไรสะสมต้นงวดต้นปีบริษัท A แล้วเครดิตต้นทุนขาย นะครับ อันนี้อันที่ 3 และอันที่ 4 ตัด ตัวของ ตัดกำไรในสินค้าคงเหลือปลายงวดไม่รับรู้เดบิตต้นทุนขาย นะครับ แล้วก็เครดิตสินค้าคงเหลืออันนี้4อันนะครับมาจาก4รายการนะครับที่เราวิเคราะห์ไปข้างต้น คราวนี้ในส่วนถัดไปจะเป็นการตัด บัญชีเงินปันผลระหว่างกัน 18,000 ครับ 18,000 นี้ก็จะต้องไปดูจากตัวของตารางนะครับ 18,000 เงินปันผลระหว่างกัน ตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมโน้ตไว้ ว่าเป็นข้อ 5 นะครับ 3.1 นะครับ 5 หลังจากนั้น ก็จะเป็นตัดบัญชีเงินปันผลค้างรับ ระหว่างการ 18,000 ก็มาจาก ตัวอันเดียวกันนี้นะครับอันนี้มาเดียวกัน สุดท้ายปรับปรุงเงินลงทุนในบริษัท B 4,500 ครับอันนี้จะมีตัวของคำนวณประกอบ โดยเอากำไรสะสมบริษัท B นะ1 มกราคมนะครับ1 มกราคม 25x2 ที่ 90,000 แล้วก็กำไรสะสมบริษัท B ณวันซื้อ ลบ 40,000 แล้วก็จะเท่ากับกำไรสะสมบริษัท B เพิ่มขึ้นที่ 50,000 นะครับคูณสัดส่วนผู้ถือหุ้นบริษัท A ถือบริษัท B 90% ดังนั้นบริษัท A ปรับปรุงเงินลงทุนในบริษัท B เพิ่มขึ้น 45,000 โอเค นี้จะมีทั้งหมด8 step นะครับ สุดท้ายก็จะตัดบัญชีเงินลงทุนในบริษัท B กับส่วนของผู้ถือหุ้นณต้นปี 25x2 โดยในตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอา คำนวณให้ดูนะครับ โดยทุนหุ้นสามัญอยู่ที่ 400,000 เราไปที่โจทย์ ทุน หุ้นสามัญอยู่ที่ 400,000 คือก้อนนี้ นะครับ คูณด้วย นะครับ 90% หรือนะครับเดี๋ยวของแก้นิดนึงนะครับ ตัวนี้ 400,000 นี้นะครับคูณด้วย 90% นะครับ ก็ได้ 360,000 นะครับและกำไรสะสมเมื่อกี้ก็ 40,000 90,000 กำไรสะสมต้นปี 25x2 นะครับบริษัท B นะครับ ตัวนี้ เราก็ไปดูนะครับโจทย์ ตัวของ กำไรสะสม ตัวนี้ 90,000 โอเคตัวนี้นะครับ 90,000 ตัวนี้ 90,000 กำไรสะสมต้นปี 25x2 นะครับคูณด้วย 90% ดังนั้นในตัวของโจทย์นะครับก็จะมีความสำคัญ อันนี้ข้อ8นะครับ 3.1 ข้อ8นะครับ 90% โอเค จากนั้นตัวของ 3.1 นะครับเราก็จะได้แล้วนะครับอันนี้อยู่มันสัก10 15 คะแนนดังนั้นถ้าเกิดเราทำถึงตรงนี้แล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการผ่านนะครับ ก็จะผ่านในส่วนนี้นะครับแต่นะครับ ถ้า เราอยากทำต่อ อีก เราไป 3.2 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้นะครับ 39,000 30,000ก็คือตัวนี้ นะครับแล้วก็ 45,000 นะครับ 45,000 ก็คือตัวนี้ 3.2 นะครับแล้วก็ไป 3.3 คำนวณ แสดงการคำนวณกำไรสุทธิของบริษัท A ในงบการกำไร ขาดทุน รวมสำหรับปี 25x2 นี่ข้อนี้ 5 คะแนน ข้อเมื่อกี้ 4 นะครับ กำไรสุทธิตามบัญชีบริษัท A นะครับ เดี๋ยวผมลอง ไปไล่ๆดูนะครับ 308,000 308,000 เรามาไล่ดูว่าตัวเลข 308,000 อยู่ตรงไหนนะครับ 308,000 อ๋อ ตรงนี้จะมาจากตัวของกระดาษทำการ นั้นเดี๋ยวผมโน้ตไว้ก่อนนะครับ ตัว 308,000 อันนี้มาจากตัวของกระดาษทำการ แล้วก็หักเงินปันผลรับจากบริษัท B นะครับ แล้วก็บวก รับรู้ เดี๋ยวอันนี้ บวกรับรู้ กำไรสินค้าคงเหลือ นะครับต้นงวด อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ ลงลึกนะครับ เพราะว่า อาจเราจะมองแค่ เราผ่านนะครับ เราอาจจะไม่ได้เอาแบบเอาเต็มนะครับ เพราะว่า เวลาเราอาจจะไม่พอนะครับสำหรับ คนที่ฝึกทำโจทย์นะครับ บวกส่วนแบ่งกำไรจากบริษัท A นะครับ ส่วนแบ่งกำไร จากบริษัท A นะครับ ตรงนี้ 60,000 ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัท A 60,000 ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัท A 60,000 ซึ่งเราก็อันนี้เราก็จะยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวบางข้ออาจจะต้องมีการ ไปคำนวณเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นในส่วนนี้ผมก็จะ ข้ามไปก่อนนะครับ ตัว 3.3 นะครับ แนะนำให้ไปทำ